สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมบูมจาก Channel BoomSteiger นะครับ วันนี้เราจะมามาพรีวิวแล้วกันมาพรีวิวมาพูดถึงของเล่นของสะสมของนารูโตะอีกอันหนึ่งที่มีประเด็นน่ามาหยิบยกมาพูดถึงกันนะครับ จากภาพที่เราเห็นก่อนแล้วกันเบื้องต้นเนาะมันจะคนละเคสกันกับรีวิวนะครับ อันนี้ก็คือเราดูได้แค่ภาพแบบภาพโปรโมทอะไรพวกนี้เนาะ
BoomSteiger
ส่วนที่หนึ่งที่จะมาพูดถึงก็คือ Ichibankuji รอบนี้ไม่ใช่ของญี่ปุ่นโดยตรงนะครับอันนี้จะเป็นลิขสิทธิ์ของฝั่งจีนนะครับเขาเขียนชัดเจนเลยว่า Pierrot China นะครับจะต่างกับ Pierrot Studio ทั่วไปนะ อันนี้ก็เป็นของฝั่งจีนเขาค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่ผมดูเบื้องต้นอ่ะเหมือนมันจะมีจำหน่ายเฉพาะที่จีนเท่านั้นเออแปลกมากนะไม่ไม่เคยเห็นเลยหรือว่าไม่ได้สนใจก็ไม่รู้นะแต่ว่าเนี้ยเขาเขียนบอกนะว่ามันมีแค่ที่จีนเท่านั้นนะครับ มีทั้งหมดตั้งแต่รางวัล A ถึงรางวัล I นะครับ แล้วก็มีรางวัลพิเศษอีกหนึ่งรางวัลนะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราลองไล่กันเลยดีกว่า โอเค รางวัลที่หนึ่งนะครับ อุซึมิกินารุโตะนะครับ รางวัล A นะครับ ชุดโหมดเซียนแล้วกัน เออ ถือกระสุนจากข้างหนึ่งข้างขวา แล้วก็ถืออาวุธคุไนป่ะ เออ คุไนอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ข้างซ้ายนะครับ แล้วก็รางวัล B เป็นนามิกาเสะมินาโตะนะครับ ถือกระสุนจากมือซ้าย แล้วก็ถือคุไนมือขวานะครับ ใน information ของตัวละครของนารุโตะกับมินาโตะเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่านะอีกคนนึงถนัดซ้าย อีกคนนึงถนัดขวานะครับ อันนี้ใครมีข้อมูลก็สามารถบอกผมได้นะ อันนี้ผมไม่รู้ผมหาข้อมูลไม่ได้เหมือนกันนะ โอเค ก็รางวัล A กับรางวัล B นะครับ ต่อไปเป็นรางวัล C นะครับอุชิฮะซาสึเกะ ตัวนี้ถือเอ่อดาบข้างนึง แล้วก็กำลังจะใช้คาถาอะไรบางอย่างข้างซ้ายนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยคล้ายกันกับพวกไองานฐานเงินงานเล็กๆนะครับ ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ จากที่ดูภาพภาพที่เขาโปรโมทออกมานะ ยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ตัวเนี้ยข้ามไปได้เลยนะแล้วก็ตัวรางวัล D นะครับ เป็นพี่ชายที่แสนดีนะครับ อูชิฮะอิทาจินั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในรางวัล D นะ ตัวนี้คือมองเบื้องต้นคือดูดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงกันเจาะลึกกันทีหลังทีละตัวทีละตัวแล้วกัน เดี๋ยวเราไล่ให้ครบก่อนเนาะ พวกรางวัลอื่นๆด้วยนะครับ ต่อไปเป็นรางวัล E นะครับ ผ้าเช็ดตัวนะครับ ลายโฮคังเงะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าภาษาญี่ปุ่นที่เขียนด้านหลังเนี่ยแปลว่าเป็นรุ่นที่เจ็ดหรือว่ารุ่นที่สี่ แต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นรุ่นที่เจ็ดหรือเปล่าเดานะครับ อาจจะเป็นรุ่นที่สี่ก็ได้ แล้วก็ลายที่สองเป็นลายแสงอุษานะ เมฆสีแดงเนาะก็อยู่ในรางวัล E นะครับเพื่อนๆ ความยาวของตัวผ้าเช็ดตัวนี้ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรเลยนะ ผู้ใหญ่น่าจะใช้ได้ด้วยเนาะ ต่อไปนะครับ เป็นรางวัล F เป็นเอ่อนารูโตะซาสึเกะ แล้วก็ลายแสงอุษานะครับ ลายที่หนึ่งเป็นลายนารูโตะนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันใส่น้ำร้อนหรือน้ำเย็นถึงจะเป็นมีสีแบบนั้นปรากฏขึ้นมานะ ในนี้ผมไม่แน่ใจนะ ก็อยู่ในรางวัล F นะครับ ลายที่หนึ่งเป็นนารูโตะร่างเซียนหกวิถีนะครับ แล้วก็ซาสึเกะ แล้วก็ลายที่สามเป็น ลายแสงอุษานะเท่าที่ดูเนี่ยผมมองมองดูแล้วเหมือนจะมีสี่ตัวนะ มีเอ่อคิซาเมะอิจิจิแล้วก็เซสึแล้วก็เดอิดาระนะครับมีสี่ตัวเนาะก็น่าจะเป็นแก้วเซรามิกไม่ได้แบบเก็บความร้อนเก็บความเย็นอะไรแต่อย่างใดเนาะแต่ส่วนใหญ่เขาน่าจะกินน้ำร้อนกันหรือเปล่าในแก้วเซรามิกแก้วความเย็นไม่น่าใช่น่าจะเป็นน้ำร้อนเนาะรางวัลต่อไปเป็นรางวัล G นะครับเป็นพวงกุญแจเนาะก็จะมีชื่อแล้วก็มีอาวุธคู่ตัวของเขาอย่างอันแรกก็จะเป็นมินาโตะถือคุไนแล้วก็สองนะครับเป็นกาละกับน้ำเต้าแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของหมู่บ้านข้างหน้าด้วยเห็นไหมเออเท่ดีนะครับแล้วก็อันที่สามเป็นซาบุสะกับอาวุธของเขาตัวที่สี่นะครับเป็นคิซาเมะกับดาบอันนี้ผมไม่แน่ใจนะไอที่กินจักระนะครับที่คิซาเมะเขาแบกอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ของแสงอุษาด้วยแล้วก็อันต่อไปเป็นพัดของมาดาระนะครับมีสัญลักษณ์อุชิฮะด้วยแล้วก็อันสุดท้ายเป็นอาซึมะแล้วก็มีสัญลักษณ์ของหมู่บ้านโคโนฮะด้วยนะครับนี่ก็เป็นอาวุธของเขาที่เป็นเหมือนสนับมือนะอันนี้ก็สวยดีนะเป็นพวงกุญแจนะครับเป็นแบบโลหะสีเงินเงาเงาหน่อยเนาะก็มีหกแบบให้สะสมกันต่อไปเป็นรางวัล H นะครับก็อันที่หนึ่งเป็นลายโคโนฮะอันที่สองเป็นตระกูลอุจิวะนะครับแล้วก็อันที่สามเป็นตระกูลอุซึมากินะครับอันที่สี่เป็น น่าจะเนตรกระจกเงาปะสักคนหนึ่งนะแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าของใครเหมือนกันต้องไปลองไปหาข้อมูลดูนะอันที่ห้าเป็นลายแสงอุษานะครับเมฆสีแดงเนาะแล้วก็อันที่หกเป็นเนตรวงแหวนนะครับอันนี้คือรางวัล H รางวัล H ก็คือตัวติดโทรศัพท์แบบนี้นะครับแต่นี้มันคนละอย่างกันเนาะอันนี้เป็นห่วงและใส่เข้าไปในนิ้วเฉยๆนะครับจะคล้ายๆกันแต่ว่าไม่เหมือนกันนะครับมีทั้งหมดหกแบบเนาะแล้วก็รางวัลต่อไปเป็นรางวัล I นะครับเป็นเอ่อสแตมป์ยางพวงกุญแจนะครับน่ารักมากเลยนะครับอย่างอันแรกลายที่หนึ่งเป็นนารูโตะกับมินาโตะนะครับถือกระสุนวงจักรอยู่ลายต่อไปนะครับเป็นซาสึเกะกับโอโรชิมารุนะครับกับอาจารย์ของเขาเนาะแล้วก็แอบมีถือดาบด้วยนะซาสึเกะแล้วก็อันต่อไปเป็นจิโรยะกับป้าซึนาเดะนะครับอันต่อไปอันที่สี่เป็นนารูโตะกับอาจารย์อิรุกะนะครับคนที่เหมือนพ่อของเขาอีกคนหนึ่งเนาะนารูโตะยังยังไม่ยังไม่ได้เป็นนินจาเลยนะตอนนั้นณตอนนั้นนะครับแล้วก็อันที่ห้าเป็นพี่น้องอูจิวะนะครับมีอิตาจิกับซาสึเกะนะครับตอนช่วงแบบเด็กๆเลยเนาะแล้วก็อันที่หกนะครับเป็นเอ่อเพื่อนเพื่อนซีนะครับอุจิวะโอปิโตะกับอุจิวะคาคาชินะครับหยอกเล่นนะครับไม่ใช่ฮาตาเกะคาคาชิเนาะฟาดกันแทบทั้งเรื่องเลยนะครับแล้วก็อันที่เจ็ดเป็นอาซึมะกับชิกะมารุนะครับแล้วก็อันที่แปดเป็นการะกับคิมิมาโร่นะครับตัวนี้ถ้าใครจำไม่ได้น่าจะอยู่แบบช่วงแรกๆอันนี้น่าจะต้องนับเป็นอยู่ในภาคเอ่อนารูโตะนินจาคาถาหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ภาคชิบูเดนนะครับตัวนี้จริงๆผมว่าการะตัวนี้น่าจะควรควรจะคู่กันกับเดอิดาระหรือเปล่าเพราะเขาเคยหวดกันอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ควรเป็นล็อกลีมากกว่าที่จะเป็นคิมิมาโร่นะอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวผมนะแต่เขาคงแบบอยากจะเอามาใส่บ้างเพราะว่ามันไม่เคยไปอยู่ในของเล่นตัวไหนเลยอะไรตัวอื่นบ้างที่ไม่ใช่ตัวหลักๆอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็อันที่เก้านะครับเอ่อเป็น เดอิดาระกับซาโซรินะครับในท่านซาโซรินั่นเองก็ประมาณนี้อันนี้ก็น่ารักดีเนาะผมว่างานรางวัลเล็กๆก็น่าเก็บเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไล่ไปเลยดีกว่าว่ารางวัลใหญ่มันมีอะไรบ้างนะครับก็ก่อนที่จะไปย้อนไปรางวัล A ครับก็จะมีนารูโตะนะครับร่างเดียวกันท่าเดียวกันอะไรทุกอย่างเหมือนกันกับรางวัล A เลยนะครับแตกต่างกันที่ตานะครับตัวตาของนารูโตะจะเป็นตาโหมดเซียนนะครับที่จะเป็นตากบเนาะเท่าที่ดูในรูปเนี่ยทำได้ดีเลยนะผมรู้สึกว่ามัน ตอนนั้นน่ะนารูโตะเขาโตกว่านี้นะคือหน้ามันรู้สึกว่ามันเด็กไปหน่อยนะน่าจะเป็นเพราะว่าสเกลมันเล็กหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะคือเราจะมาเอาบรรทัดฐานกับตัวเรซินไม่ได้นะครับตัวเนี้ยก็เป็นรางวัล last one นะเท่าที่ผมแปลดูก็คือใบสุดท้ายของฉลาก Ichibankuji ก็จะได้รับนารูโตะตัวนี้ไปเลยนะจะเป็นตาโหมดเซียนเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันในรางวัล A นะเดี๋ยวผมจะขอไล่ความรู้สึกพรีวิวส่วนตัวของผมไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ไปชั่งน้ำหนักดูแล้วถ้ามันเข้าไทยจริงๆหรือว่าสามารถไป pre-order ได้ก็ลองไปตัดสินใจกันเองอีกทีนึงเนาะ โอเครางวัล A นะครับก็เป็นเอ่อนารูโตะตัวเมื่อกี้เลยตัวเดียวกับ last one เมื่อกี้นะครับแต่ก็แตกต่างกันที่เป็นตาสีฟ้าไม่ใช่ตาโหมดเซียนนะครับตัวนี้อย่างที่ผมพูดไปก็คือผมรู้สึกผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมรู้สึกว่ามันหน้ามันเด็กเกินไปมันน่าจะต้องโตกว่านี้นะความรู้สึกส่วนตัวผมนะแต่ว่าชอบไหมก็ชอบ แต่อยากได้ไหมก็อยากได้แต่ว่าถ้าเลือกได้เอาตัวอื่นดีกว่าโอเค เราไปรางวัล B แล้วกันนะครับรางวัล B เป็นนามิกาเสะมินาโตะนะครับอย่างเอ่อ ichibankuji รอบที่แล้วที่เราพูดถึงกันไปก็คือมันจะอยู่ใน last one ก็คือใบสุดท้ายของ ichibankuji ก็จะได้รับไปอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ทุกๆตัวนะครับสเกลคือความสูงแค่ยี่สิบสองเซนติเมตรเท่านั้นนะครับว่ามันหนึ่งต่อแปด หนึ่งต่อเจ็ดเองครับค่อนข้างเล็กเขาไม่ได้เขียนสเกลบอกนะว่ามันสเกลเท่าไหร่เนาะ มินาโตะตัวเนี้ยเพราะที่ผมดูภาพโปรโมทเนี่ยดูดีนะตัวหน้าเนี่ยทำได้ดีกว่า อันที่แล้วนะเท่าที่ดูนะเออแล้วก็แบบไอ้รางวัล A กับรางวัล B อะถ้ามีคู่กันน่าจะสวยมากนะเพราะว่าเขาถือก็สูงจากคนละคนละมือกันเนาะก็ประมาณนี้มินาโตะผมว่าสวยกว่าตัวที่แล้วต่อไปนะครับรางวัล C นะครับอ่าซาสึเกะตัวนี้ผมไม่ชอบที่สุดคือ หน้าครับไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันทำไมถึงทำหน้าซาสึเกะไม่สวยทักสักงานเลยนะครับแปลกใจมากงานเรซินดังๆหลายๆค่ายก็ยังทำหน้าของซาสึเกะได้ไม่สวยครับตัวนี้น่าจะเป็นชุดที่ช่วงช่วงที่สู้กันกับอิทาจิด้วยเนาะที่เป็นแบบเสื้อแบบแหวกอกหน่อยเนาะที่ยังเพิ่งไปเป็นลูกน้องของโอริจิมารุไม่ได้ไม่นานเนาะชุดมันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็หน้ามันไม่สวยเลยไม่โดนเลยนะครับตัวนี้ compose อะไรก็ธรรมดาไปหมดเลยไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยโดนนะส่วนตัวผมนะครับก็ถ้าเลือกระหว่าง A กับ C ผมชอบ A มากกว่านะยังชั่งใจไปอยู่ฝั่งนารูโตะเสียมากกว่าเนาะ แล้วก็รางวัล D นะครับเป็นรางวัลเอ่อรางวัลที่ผมคิดว่าเท่าที่คนเพื่อนๆดูกันนะน่าจะอยากได้ที่สุดแล้วก็คืออิทาจินะครับตัวนี้สวยมากเท่าที่ผมมองภาพเนี่ยคือหน้าก็ทำได้ดีนะสวยเลยทีเดียวนะครับตัวนี้น่าน่าโดนมากนะครับคือถ้า compose อะไรต่างๆสวยมากและแอบมีอีกาด้วยตัวอีกาเนี่ยเขาน่าจะติดมาตั้งแต่แรกนะไม่น่าจะแยกชิ้นมานะเท่าที่เดานะครับจากที่ของเล่นของเล่นมาเก็บของเล่นมาก็น่าจะประมาณนั้นตัวในสี่ last one ด้วยก็ได้ผมว่าผมชอบอิทาจิที่สุดนะอันลำดับที่หนึ่งเลยรางวัลลำดับที่สองเป็นมินาโตะลำดับที่สามเป็นนารูโตะโหมดเซียนอันดับที่สี่เป็นนารูโตะรางวัล A ปกติ แล้วก็ลำดับที่ห้าถึงจะเป็นซาสึเกะนะครับยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นี่คือแบบไม่ใช่ว่าเราชอบตัวนี้หรือว่าไม่ชอบตัวนี้นะแต่ว่าแต่ตัดสินจากความสวยของโมเดลอย่างเดียวนะเออประมาณนั้นเพื่อนๆก็ลองไปชั่งใจกันดูแล้วกันนะครับเข้าไทยเนี่ยน่าจะไม่รู้ไม่มีข้อมูลเลยเพื่อนๆถ้าแบบคลิปนี้ออกไปแล้วแล้วมีข้อมูลสามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าเข้าไทยไหมแต่ผมว่าอาจจะอาจจะมีให้ pre-order หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นของ Bandai Namco ด้วยนะครับเพื่อนๆ แต่ก็เขาเขียนว่า Pierrot China ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นของฝั่งจีนเขาเนาะเดี๋ยวก็ข้อมูลมีอัปเดตอะไรก็เดี๋ยวผมคงไปอัปเดตในเพจของผมอีกทีหนึ่งนะครับ ผมไปดูข่าวดูอะไรให้แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับคลิปพรีวิว ถ้าสนุกและดูมาจนตอนนี้ก็ฝากเพื่อนๆกด Like กดแชร์และกดติดตาม ให้ช่อง BoomSteiger ด้วยนะครับ จะได้ มีคลิปอะไรแบบนี้กันให้ดูเรื่อยๆเลยนะ ผมก็จะพยายามหาคอนเทนต์หาอะไรแปลกๆมาให้ดูบ้างจริงพรีวิวเนี่ยอยากทำมานานแล้ว เพราะว่างานนารูโตะมันไม่ได้เยอะเหมือนงานการ์ตูนเรื่องอื่นอย่างมาฮีโร่แค่ Ichibankuji นี่คือแบบออกแม่ง สามเดือนออกทีเลยมั้งหรือถี่กว่านั้นด้วยซ้ำนะครับวันพีซต้องพูดถึงนะเยอะเกินนะครับเออเพราะว่านารูโตะมันนานๆที อันนี้ผมก็เลยแบบอยากหยิบยกมาพูดถึงนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง BoomSteiger ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ